อืม
ครับ สวัสดีครับผม วันนี้เรามาดูการผสมเกสรของต้นเมลอนกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องอ่ามารู้อายุของเมลอนก่อนครับ ก็อยู่ประมาณอ่าสามสิบถึงสามสิบห้าวันก็จะเริ่มออก แขนงที่มันติดผลตัวเมียนะครับผม ส่วนการผสมครับเราจะนับข้อที่เก้าถึงสิบสองนะครับ จะผสมเกสรก็มานับที่ข้อก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ส่วนดอกของผมตัวนี้ครับผมของดอกตัวเมียจะอยู่ที่ข้อที่สิบสองครับผม <coughs> ดอกตัวเมียจะมีลักษณะค่อนข้าง อวบแล้วก็ใหญ่กว่าดอกตัวผู้ชัดเจนนะครับ เราควรเอาดอกอ่าของเมลอนต้นนั้นผสมต้นนั้นเลยนะครับ เพราะว่า สายพันธุ์มันอาจจะเพี้ยนนะครับ ก็ดอกตัวผู้ก็จะเป็นขนาดเล็กๆแบบนี้ครับผม วิธีแรกก็ผมจะผสมด้วยวิธีการใช้มือนะครับ ไม่ได้ใช้พู่กัน เดี๋ยววิธีที่สองผมจะใช้พู่กันให้ดู ก็เราก็ เอาดอกตัวผู้แกะออกมาเพื่อเห็นเกสรข้างในนะครับ
ไม่เอามาซูมใกล้เหรอ่ะ
ก็ เกสรข้างในแต่พี่มังมาถ่ายใกล้ๆหน่อยครับ
เอานึกว่าเอามาซูมใส่ให้ดูแล้วก็เดินกลับขึ้น
ครับผม เดี๋ยว เราก็จะเกสรแบบนี้ครับผม อันนี้เป็นเกสรตัวเมีย ดอกตัวเมียครับผมจะมีค่อนข้างลักษณะอวบใหญ่ ต่างกับตัวผู้ชัดเจนครับผม แล้วก็เอาดอกตัว ตัวผู้มาจิ้มลงใส่กับตัวเมียแบบนี้ครับผม จิ้มไป ส่วนวิธีที่สองเราจะใช้พู่กันนะครับ พู่กัน พู่กัน อ่าเก็บเกสรตัวผู้ แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มใส่เกสรตัวผู้แบบนี้ครับ แล้วก็เอามาใส่เกสรตัวเมีย ก็ประมาณนี้ครับผม การผสมดอกของ อ่า ครับ เรามาดู อ่า ข้อที่สิบสองและดอกตัว เมียตัวผู้ของเมลอนครับผม การนับข้อจะเป็นนับข้อแบบนี้ครับผม จะเป็นข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองครับผม ส่วนผมจะเป็นข้อที่สิบสองครับผม ที่ผสม เกสรตัวเมีย เรามาดูเกสรตัวเมีย เกสรตัวเมียจะค่อนข้าง อวบและใหญ่กว่าเกสรตัวผู้ชัดเจนครับผม อันนี้จะเป็นเกสรตัวเมียครับผม อ่า เกสรตัวผู้จะมีลักษณะ อ่า ดอกเล็กๆ อย่างเช่นดอก ดอกนี้ครับผม ดอกนี้ที่ได้ อ่า น่าจะดอกเมื่อวานก็เลยตูมไปแล้ว ถ้าเป็นดอก อ่า วันนี้ก็น่าจะเป็นดอกประมาณนี้ครับผม อันนี้ครับ เกสรตัวผู้ที่เหลืองๆครับผม แต่เขียวๆน่าจะเป็นเกสรตัวเมียครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ